สวัสดีครับ กิ๋นกับอาร์ตครับ วันนี้หัวแม่มือแดงกันแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะปามากิ๋นลาบป้าไหล่บ้านฟาร์มนะครับ ลาบป้าไหล่นี่เข้ามาตางขนส่งเจียงฮายนะครับ วันนี้ก็จะปามากิ๋นตอนเกือบจะเที่ยงแล้วครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวก็ไปดูว่ามีเมนูหยังพ่องนะครับ นี่เมนูของร้านเปิ้นนะครับ มีลาบควายนะครับ ลาบหมูเนาะครับเนาะ นี่ครับ ลาบป๋า ส้า ลู่ มีหมดนะครับ เป๋นอาหารเหนือก็มีนะครับ มีแก๋งตูนนะครับ แก๋งผักกาด ต้มยำกบก็มีนะครับ นี่ครับ มีหลากหลายเมนูเลยครับ นี่ก็จะเป๋นเมนูแนะนำตางร้านเปิ้นนะครับ นี่ครับ มีต้มส้มไข่ป๋านะครับ ไก่นึ่งน้ำพริกข่า อ่อมไก่เมืองนะครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ ซิกเนเจอร์ของร้านเปิ้นก็คือมีผักกับนะครับ ดูครับ นะครับ มีเครื่องเคียงหลายอย่างเลยนะครับ โอเคครับผม อาหารตี้ผมสั่งก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับผม นี่คือลาบควายของผมนะครับ นี่ครับ ผักกับเครื่องเคียงของลาบควายนะครับ เหมาะครับพี่น้อง ดูครับ ต้มขมครับ แล้วก็จะมีกุ้งฝอยทอดนะครับ ร้านนี้คือทีเด็ดเลยนะครับ กุ้งฝอยทอด บ่เหมือนร้านอื่นนะครับ ลองมาแนะนำได้เลยนะครับ นี่ครับ ส้าคั่วนะครับ หรือส้าสุกนะครับ โอเคครับผม จิ้มกันเลยครับผม โอเคครับผม นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ เป๋นกระติ๊บเลยนะครับ นี่ ครับผม ลองจิ้มครับ ต้มขม ต้มขมควายกำแรกครับ ขมอำลำ ขมมากเลยครับ ขมหวานนะครับ ขมดี มาครับ หัวมือแดงกันแล้วครับพี่น้อง ครับ ยอดครับ นี่ครับ คันแทนา เพิ่มเติมนะครับ ทอดรวมครับ แนะนำนะครับ ทีเด็ดเลยครับ ครับ ทอดรวมพ่อง นี่ อื้อหือ มาเลยครับพี่น้องครับ เอาข้าวเอาน้ำมากินด้วยกันครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือแจ้น้ำปลาแล้วก็พริกดองนะครับ เหมาะๆ เลยครับ กับลาบ <coughs> ส้าคั่วผมครับ นี่ครับ ไส้ทอดครับ เข้ากัน มาช่วงเที่ยงนี่คนจะเยอะนะครับ บ่ค่อยมีตี้นั่งนะครับ ร้านป้าไหล่ ถือว่าเป็นร้านดังในเจียงฮายก็ว่าได้นะครับ ร้านลาบในตำนานนะครับ นี่ครับ ครับ มาครับ ลองกุ้งฝอยครับ กุ้งฝอยทอด ใผอยากตี้ว่ากิ๋นกุ้งฝอยทอดนะครับ ลองมาจิ้มร้านนี้ผ่อครับ เพื่อบ่ผิดหวัง อร่อยทุกเมนูครับ ส้าคั่ว นี่ครับ จิ๊นเปื่อยเหมาะครับผม นุ่มละลายในปากเลยครับ เอ็นมัน กุ้งฝอยทอด นี่ครับ วัตถุดิบสดใหม่ครับผม ร้านนี้ ผมมากิ๋นเปิ้นหลายเตื้อแล้วครับ ลาบป้าไหล่ เหมาะใจ๋ครับ
ขอข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนึ่งครับ ครับผม
นึ่งหรือสอง ข้าวเหนียว
นึ่ง
คนละนึ่งไปเลยบ่ มากิ๋นด้วยกั๋นก่อน
กิ๋นด้วยกั๋นก่อนก็ได้ ฝนตกแล้วครับวันนี้ อากาศอบอ้าวขนาดเลย ครับ ครับ กี้เฮ็ดว่ะ
2 นาที
โอเคครับผม อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกินกับอาร์ตนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตัวเองนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ รอติดตามว่าวันพูกจะปาไปกินหยังนะครับ กินกับอาร์ต ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกินกับอาร์ตนะครับ สวัสดีครับผม